สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ แบบใหม่แบบง่ายๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นสองสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สอง จะใช้อยู่ที่สองสี แล้วก็เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว เจ็ดสิบเซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่แปดเส้นที่ความยาว สิบแปดเซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งตรง ติดด้วยเทปกาวสองหน้าในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปด จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งแปดเส้น กดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลย จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้ เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้แบบนี้นะ ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาเสียบริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมากลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสามเส้นหนึ่ง สอง สามแบบนี้ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้นะคะเราจะให้กลีบริบบิ้นนะคะมีเป็นช่องในลักษณะนี้นะนี่นะคะ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกนะคะ นี่นะคะ ตัดออกให้สั้นแบบนี้ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะ แปดเส้นนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่านสามเส้นมาเลยนะ แกะเทปกาวสองหน้าออก ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมา แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ เสร็จแล้วข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะหนึ่งกลีบ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนะคะเส้นถัดมานี่นะ ที่เราข้ามมาแล้วหนึ่งเส้นนะคะหนึ่งกลีบนะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้น พับเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะ พับมาด้านหน้า แล้วก็ข้ามมาหนึ่งกลีบนะคะ ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะคะ นี่นะ กลีบถัดมาเลย ได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้งแปดกลีบแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เราสามารถเปิดกลีบออกมาดูได้นะคะ เพื่อที่จะให้มองเห็นตัวกลีบดอกในช่องที่เราจะเสียบริบบิ้นลงมานะ แล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกมณฑาแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วจะได้ไม่พลาดคลิปดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบใหม่ๆ ง่ายๆ ด้วยกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ